สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบสดิ้ง and say hi to all my friends from around the world พี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ ขนมเส้น ขนมเส้น ตีนไก่ เลือดไก่ค่ะ Noodle Thai style noodle with chicken feet, my favorite, and chicken blood ขนมเส้นพี่น้อง มื้อนี้เด้อค่ะ ฝากแชร์ในเด้อค่ะ เนื่องจากว่าอันแม่ใหญ่สวบนั่นเซาขายของแล้ว บัดนี้ก็เลยสิมีแนวมาแจก เป็นขนมจีนนะ สองห่อ ขนมจีนสองห่อเนี่ย ถือเป็นหนึ่งรางวัล แต่ว่าสิแจก 10 คนเด้อพี่น้องค่ะ ซอยแชร์ออกไปก่อนเด้อค่ะ แล้วเดี๋ยวขอกินอิ่มก่อนเด้อ ขอกินอิ่มจักหน่อยก่อน เดี๋ยวสิให้รหัสเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝนก็ตก ขออภัย raining today เดี๋ยวอีแจกรหัส สุ่มแจก 10 รางวัลนะคะ ไปตัวคันบ่กินข้าวนำกันนะ ขออนุญาตใส่ทั้งมือทั้งช้อนเด้อค่ะ อ๋อ Sorry, I use hand and spoon together same time. ฝนตกเนี่ย ออกข้างนอกไม่ได้ Raining. ถาดบักใหญ่ ขนมเส้นห้าหัว หลายคนมาทักมาถามว่า เป็นหยังคือเซาขายของ บอกตรงๆนะคะ แม่ใหญ่สวบจะเรียนด็อกเตอร์นะ จะเรียนต่อนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีเวลา บัดนี้ก็ยังอยู่เด้อขนมเส้น เพราะฉะนั้นก็เลยว่าจะเอามาแจกเป็นการสัมมนาคุณให้ KFC ข่อยสู่ผู้สู่คนนะคะ ฟรี ขอคนละแชร์ก่อนอันดับแรก และเดี๋ยวอันกินอิ่มแล้วใส่ให้รหัสเนาะค่ะ สุ่มแจก 10 คน 10 รางวัล <laughs> สุ่มแจก เจ้าไปคลิปก่อยกัน มีสุ่มแจกหลายอยู่เด้อ ข่อยจะเป็นคนสุ่มเอง ยามมื้อแลงมาแล้ว ข่อยเลิกโรงเรียนมาแล้ว ข่อยจะมาสุ่มเองเด้อ ผู้ใดได้ข่อยจะบอก ข่อยบอกให้เจ้าทักแชท จับพี่น้องค่ะ
ให้มันเจียดให้มันอัน ไปใส่ มองหัน
หั่นขนมเส้น กินได้หมดมื้อ ฝีมือคุณแม่
จะไปจับขากล้อง
<laughs> นี่มาติดน้ำใส่หนูเนี่ยแม่
ไป
มาหน่อยแล่นมาใกล้ๆ มันไปตากฝนมา
เฮ้ย กูบ่มีหม่องย่าง มีแต่ขี้ตม
<laughs> ฝนตกพอดี เอาดินมาใส่พี่น้อง ยังเลิศ
มันออกไปเลย นี่ทางมาถึงเลย บอกว่าเบิ่งน้ำ
ถ้าบ้านใดล่ะ
บ้านนั้นศรีสกัด
โอ้
ครับ ร้านขายหมูกระทะนะ
อืม
พูดว่าเขาพูดอยู่ในปัจจุบัน
ครับ มันสุก
โอ้ หมาตัวนี้แม่
แม่มันจะมาติดใส่หนู
ไป
มันจะมาติดน้ำใส่กับข้าวหนู <laughs> หนูกำลังแซ่บ
เอ้า โอ้ย
ให้เขาไปลบอยู่พุ่นแม่
เขาอยากมาวนคนกับตัว
<laughs> ดอก Very wet.
เอาไว้บ้านชุดหนึ่งเด้ ยันชุดอยู่บ้านบ่ได้กิน
จ้ะ
ซื้อมาสองชุด
อร่อยมาก มา พี่น้องคะ ผู้ใดแชร์แล้วเด้อค่ะ เนี่ย รหัส จะแจกขนมจีน 10 รางวัลนะคะ หนึ่งรางวัลเนี่ยจะมีสองห่อแบบนี้เด้อ จะส่งไปให้ฟรี พี่น้องคะ ผู้ใดอยากได้ ขออนุญาตสุ่มแจก 10 รางวัลนะ แต่ถ้ามีคอมเมนต์หลายๆ กะ เดี๋ยวอาจจะเพิ่มให้แล้วแต่เนาะ ตามใจแม่ใหญ่สวบเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ผู้ใดอยากได้พิมพ์รหัสเส้นสวย พิมพ์คำว่าเส้นสวยมาเลยนะจ๊ะ พิมพ์คำว่าเส้นสวยมาเลย เดี๋ยวตอนเย็นแม่ไปสุ่มแจก 10 รางวัลนะจ๊ะ เส้นสวยนะคะพี่น้องคะ เส้นสวยนะคะ แชร์ให้นำเด้อ เป็นการเปิดการมองเห็น เป็นการสมนาคุณ เดี๋ยวจะหาแนวมาสมนาคุณพี่น้อง ที่แบบเบิ่งคลิปตลอด <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ให้ด้วยใจนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ เป็นเงินส่วนตัวของข้าพเจ้าเอง ปาด บ่ได้ตัดเล็บตีนตัวเนี่ย
ตัดออกมันบ่เบิด
เออ
ตัดมันบ่เบิด ว่าจะมาพูดเรื่อง
อร่อย เขาย้านฟ้าหรือเปล่า น้องหมาน่ะ เขากลัวฟ้าไหมแม่ เขาย้านฟ้าบ่ว่าน้องหมาแม่พี่น้อง Dog scare of thunder? I don't know. Because the dog, they come very close to me. <laughs> ฟังเสียงฝน <laughs> ขออภัยเด้อครับพี่น้องค่ะ ฝนดีครับ ฝนมาก็ดีเหมือนกัน อย่างน้อยๆ เราก็ได้รู้ว่าเราไม่ใช่แม่แล้ง <laughs>
โอ้ย น้ำเต็มโอ่งแล้วจ้ะ ฝนตกก็มีแต่รถโอ่งมาใส่ยางนี่แหละ
จ้องน้ำฝนไว้ใส่
ใส่แม่ยางมันนั่นแล้ว ไม่กล้าไปสุดโต่ง
ปัญหาก็คือ ขี้ตม รถไก่อีตีขี้ตมมาบัน
ตอนมันตกที่แรกมันยังตกแต่ย่านก็ฟ้าห้องว่าตัน
อืม
ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังทั้งล้ม อยู่บ้าน
ฝนไม่ฟ้าไม่เยอะ
อยู่บ้านเด้บัดนี้มันเซามันฝนเซาตกเขาเลยโทรมา
อืม ตกพอดีพองามเด้อปูเด้อ ใหญ่น้ำท่วมเด้อ
โอ้ยมันบ่ท่วมแล้วคันบ่แม่นเดือนเก้าเดือน10อ่ะ
<laughs>
ตกให้คนได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บัดนี้
อืม คันน้ำท่วมโรงเรียนข่อยไปก้อนหมู่ทุกรอบ <laughs> อืม อุ้ยสาธุ ฟ้าเหลี่ยม
แต่ถูกบ่ได้เฮ็ดงานดอกบ่ได้พูดมันดอก
เจ้า
ว่าคันฝนตกเขาให้บ่ได้สิไปอยู่
อืม เมื่อเนี่ย
มาที่ละจะมื้อสองมื้อฝนตก มันบ่ได้ เอามาอีกแล้ว
เขากลัวฟ้าแม่หนูดูรู้แล้ว
ใช่อยู่แต่ว่าอย่ามาวนคน
ไม่ วนไม่เป็นไรหนูกลัวแต่ซิดน้ำใส่นะ <laughs> กำลังแซ่บ อืม
นั่งอยู่สั่นนอนอยู่สั่น
ขอลงลูกหนาวบ้างนะ
นอนอยู่ดีๆ
มันเป็นจันๆ
หนาวแล้วแจ้งฝนน่ะ ไปอยู่พุ่นก็บ่เป็นแต่
นี่น่ะไปอยู่ใกล้ไฟป่ะลูก
เออไป
เออ
อยู่ใกล้ไฟน้ำพ่อไป
อืม อยู่ใกล้ไฟน้ำพอเด้อ
บ่อยู่แล้วพุ่น มานี่อีกคือเก่า เบิ้ง
วนมาใกล้
เบิ้งหม่องสิเตีย
อย่าให้ อย่าให้แม่อย่าให้เขายันฟ้าหนูเบิ่งละ
โอ้ย
อืม ยันฟ้า
เขาที่ไปตำอีก
เขายันฟ้าเขาบ่เป็นตาอยู่
เออ เขาเป็นแต่อยู่อีกแต่กูกะย่านคือกันเนาะ
Dog Dog scare of thunder
นั่นน่ะนอนอยู่น้ำเขานั่นน่ะ นอนอยู่ใต้นั่นน่ะน้ำเขานั่นน่ะ
อืม อืม
รถจะได้เขาออกให้ทางหมดเลย
อย่าลืมนะคะถ้าเดี๋ยวผู้ใดเปิดมาถึงตอนนี้ ข่อยซุ่มแจกขนมเส้นแห้ง10รางวัลเด้อจ้ะ1รางวัลมีอยู่2ห่อนะ อันห่อหนึ่งมัน150กรัมหมดได้อันที่เขาขาย30-20 บาท ไม่เยอะหรอกแต่อยากแจกค่ะ เนาะยาย พิมพ์แสนสวยมาเลยโอ้แมนเส้นสวย <laughs> พิมพ์เส้นสวยมากค่ะขอเป็นซุ่มแจกมาแรง ถ้ามีคนสนใจหลายก็อีกแจกหลาย วาดแมน20-30โลด ให้พี่น้องได้ตุนไว้กินกัน ถ้ามีคนสนใจหน่อยก็10รางวัลพอ เล็กๆน้อยๆพอได้กินฮอดกันเนาะพี่น้องเนาะ ไม่หน่อยกินหน่อยไม่หลายกินหลาย อร่อยแซ่บเวอร์มาก
ตกทางไกลเนาะ ทางฝุ่นใช่เนาะ
ตกมาข้างไหน
มาอยู่ที่บ้านก็เกิดเกิดเนี่ย
นี่หลายย่านฟ้า นี่หลายจะสิ้นน้ำใช่แม่เด้อ แม่ได้ไปโรงเรียนอีกอยู่เด้อลูก
แองบนเข้าไปมอ
<laughs>
อยู่ไกลๆก็ได้ดอกเว้ย ไผก็ย่านคือกัน โอ้ อีนี่ถอยเนี่ยอีเนี่ยเดี๋ยวจะเอายามาฉีดยามาทันได้มาถอย
ยานี่หรอ
ยาฉีดหมาน่ะ
กันมัดกันเม้นแต่
กันเป็นบ้ามาบ้า ไปไปไป
เขาบ่ไปหรอกแม่เอายา
บ่ไปก็จะไปวดใกล้
เว้นเลยเหรอ
แมงเม่าออกไตสนุกแล่นกิน
อืม
ตกเครื่องนี่ก็ออกแมงเม่ามื้อแลงนี่อีกอะ
แมงเม่าออกเลยบ่ได้อึ้งปานหยังเตี่ย
บ่มีมันบ่ฮ้องดอกแต่ว่าอึ่งยางอาจจะมี น้ำมันบ่โหง
ไม่ได้กินต้มไข่อึ่งอึ่งไข่ละ บ่กินโตแต่ว่ากินไข่มันข่อยอ่ะ <laughs> อืม อืม ขนมเส้น ห้าหัวหกหัวหมด มันก็แซ่บเนาะ
บ่ได้กินโดนนี่ซื่อนี่
อืม พอแล้วพี่น้องครับมันสิอ้วน
อืม ขนมเบิดแล้วจังจะว่าพอ
อืม อืม อืม
นั่งอยู่นั่งอยู่ข้าห้องบ่ได้เล่นวนอยู่
<laughs> เขาย่าน หมาย่านป้า อืม Dog scare of thunder อืม อืม ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ อิ่มแล้วบัดนี้เด้อ Thank you all my friend I finish อย่าลืมค่ะ แจกขนมจีนนะคะ เนี่ยหนึ่งจุดคอยเอาไปสองห่อ <laughs> ผู้ใดอยากได้ ขอหนึ่งแชร์แล้วก็พิมพ์คำว่า เส้นสวยมาให้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ไปซุ่มแจกเนาะขอบพระคุณหลาย ๆ พี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย <laughs>